อีก 3 วันเท่านั้นค่ะ โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 ส่วนขยายที่จะเริ่มลงทะเบียน 1 กรกฎาคมนี้นะคะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวค่ะ ขยายโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 สามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ค่ะ เรื่องนี้คุณยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ท่านก็ได้เปิดเผยถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 ส่วนต่อขยายนะคะ ได้ผ่านการเห็นชอบจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือเพิ่มอีกนะคะ เพิ่มอีก 1,500,000 สิทธิ์ รวมเป็น 3,500,000 สิทธิ์นะคะ เปิดให้ลงทะเบียนแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ตั้งแต่ 6 นาฬิกาพร้อมข่าวยามเช้าเลยนะคะ
ค่ะ
ผ่านเว็บไซต์ www.เราเที่ยวด้วยกัน.com เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวนะคะ การเดินทางไปเที่ยวในประเทศไทยของเรา โดยรัฐบาลสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้ส่วนหนึ่ง ขณะที่ไทม์ไลน์ของโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 4 ส่วนต่อขยาย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ ซึ่งก็ประกอบด้วยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เริ่มเปิดระบบให้ประชาชนลงทะเบียนผ่าน
ค่ะ
www.เราเที่ยวด้วยกัน.com ซึ่งจะเริ่ม 1 กรกฎาคมนี้นะคะ จนถึง 31 ตุลาคม 2565 แล้วก็ในวันที่ 1 กรกฎาคมก็พอลงทะเบียนแล้วก็สามารถเริ่มจองโรงแรมหรือที่พัก ขณะที่วันที่ 8 กรกฎาคมสามารถเข้าพักในโรงแรมได้ แล้วก็เปิดให้ลงทะเบียนค่าตั๋วเครื่องบิน โดยเป็นตั๋วที่จองค่ะ และออกเดินทางตั้งแต่ 3 กรกฎาคมเป็นต้นไป ขณะที่วันที่ 23 ตุลาคมค่ะ เปิดให้จองโรงแรมวันสุดท้าย และวันที่ 31 ตุลาคมเดินทางวันสุดท้าย และเป็นวันสิ้นสุดโครงการ ส่วนวันที่ 5 พฤศจิกายนลงทะเบียนตั๋วเครื่องบินเป็นวันสุดท้าย